ผานไถนาสระบุรีสองลำเซ็ตกระดานรูปเชือกแข็งแรงทนทานไม้กระบะแล้วเราให้โครงเหล็กกันบิดถี่ๆเลยนะ
กับ และ พร้อม
หางเหยี่ยวสี่ตัวไปเลย
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่างนันวันว่างๆ
วัน
นี้เรามีออเดอร์ไปส่งผานไถนาอีกแล้วมันจะปังก็แบบนี้แหละ
มัน
<laughs> ไม่ได้ส่งผานไถนาอย่างเดียว
เอา
มาส่งเซ็ตกระดาษรูปเทือกให้ลูกค้าด้วยลูกค้าอยู่ดอนพุธสระบุรีเราออกเดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมาหาที่นอนใกล้บ้านลูกค้าตื่นขึ้นมาก็รีบอาบน้ำแต่งตัวออกเดินทางกันต่อ
ลูก เรา พอ
ลูกค้านัดเรามาที่วัดหนองกระทาบนดอนพุธอำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรีเรามาถึงวัดแล้วเราก็โทรหาลูกค้าลูกค้าออกมารับเพื่อไปที่บ้านลูกค้าบอกว่าบ้านไม่ไกลจากวัดมากนะจริงแบบลูกค้าพูดขับมานิดเดียวก็ถึงแล้วมองออกไปเท่านั้นแหละตกใจมากนี่บ้านคนหรือร้านขายรถไถนามือสองเรียงรายกันเต็มไปหมดมาถึงไม่รอช้ารีบจัดแจงเอาของลงลูกค้าสั่งผานไถนามาส่งและเซ็ตกระดาษรูปเทือกเจ็ดศอกหนึ่งชุดขาบอกว่าตอนนี้สั่งมาไว้ก็เราเกี่ยวข้าวจะเอาไปเทโน่นไงข้าวลูกค้าเหลืออลามเลยลูกค้าบอกว่าไว้ใจช่างผลงานมานานแล้วตัดสินใจสั่งผานไถนามาไถนี้ราคาข้าวต่ำลงขายอย่าไปอย่าต้นทุนในการทำนา
ตำบล พอ ไอ้ ลูก แต่ก็ ออม นี่ ตอด ลุง ชุด ชุด รอน น ลูก ตาม เลย ช่วง อืม เดี๋ยว
อันดับแรกเราจะเอากระดาษรูปเทือกเจ็ดศอกของเราลงก่อนเป็นขนาดเจ็ดศอกดูกันชัดๆไปเลยว่าให้เหล็กแน่นๆ
ตัวนี้ ให้ กัน
บิดกันเบี้ยวผิดรูปเราให้หางเหยี่ยวสี่ตัวเลยนะแถไปอีกผลงานของเราแต่ละชิ้นเอาไปทดลองใช้ไหนถ้าไม่ดีเราก็ปรับเปลี่ยนแก้ไขไปแล้วเกิดปัญหาลูกค้าสามารถติชมกันเราจะนำมาพัฒนาแก้ไขต่อไปเราลงกระดาษรูปเทือกเสร็จแล้วมีเพิ่มออเดอร์คือเขาควายพร้อมโซ่สองเราให้ลูกค้ายกแล้วลูกค้าบอกว่าหนักไม่ใช่เล่น
และเรา กัน เอา อัน ใช้ ได้ เมื่อ ก็จะ ชุด ผ่าน
ไถนาของเรา
ลิด
แค่หกใบเท่านั้นสี่ใบเราไม่ได้ทำทุกกระทู้ของเราเชื่อมติดหมดเลย
และ ไม่
สามารถแกะเป็นชิ้นและขนย้ายสะดวกสบายแบบง่ายๆผานไถนาของเราขนย้ายแบบลำบากสุดๆลำบากชนิดที่ว่าไปสองคนก็เอาลงไม่ได้หนึ่งชุดเราก็จะแถมล่ม
ให้ ใน ล้อ
แก้วเก็บความเย็น
ไว้
ดื่มน้ำเก๊กฮวยมีฟอร์มแบบชื่นใจนี้เป็นล้อของเราที่เราจะมาใส่ผานไถนากันได้เคลื่อนย้ายสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นหนึ่งเซตนี้เราจะขายราคาอยู่ที่
อัน เราจะ ใน
หนึ่ หมื่นแปดพันบาท
เหล็กหนาหนารอยเชื่อมแน่น
ชุดซ่อมบำรุงผ่านไถนาของเรามีขายหมดค้าสามารถสั่งตรงจากทางอู่ได้เลยอีกนานกว่าจะได้สั่งใช้จนลืมนั่นแหละวันนี้เรามาลงบ้านเดียวสองตัวไปเลยแบบช่ำๆใช้กับเครื่องยนต์ร้อยสิบแรงขึ้นไปใช้สำหรับนาน้ำเท่านั้นมีใช้ไม่ได้นะกำจัดฟางออกก่อนไม่ก็หมักฟางทิ้งไว้ให้เน่าเปื่อย
ๆลูก แต่อีก เผลอ วัน ใช้ ใช้ และ ฟาง ต้อง หรือ ต่อไป
เป็นการใส่ล้อเพื่อที่จะให้กระทู้สูงขึ้นจะได้ใส่ใบผ่านได้ง่าย
เพื่อ เราจะ เมื่อ
เวลาเราเอาไปใช้งานก็แค่ถอดล้อออกไถนาของเราระบบ
อ่าน
safety เยอะมากกันโคลนกันตกไว้ใส่ใบผ่านที่ใส่ร่มและใส่แก้วน้ำที่กันลื่นตรงถาดด้วยได้เลยว่าถ้าผิดพลาดทางเทคนิค
มีกัน มีที่ มีที่ บอก ลูกค้า
ไม่เกิดอันตรายแน่นอนเราให้หนาหนาแน่นๆเลยนะใกล้เสร็จแล้วตัวสองกำลังจะใส่ใบผ่าน
เหล็ก วันแรก ตอนนี้
ลูกค้าเริ่มทยอยสั่งจองกันมาเรื่อยๆมัดจำอยู่ที่
มีมัด
สองพันบาทห่างเกินสองเมตรห้าสิบเราจะขอมัดจำอยู่ที่
แต่ถ้า ทางเรา
ห้าพันบาท
เพราะ
ว่าถ้าลูกค้าเปลี่ยนใจขึ้นมา
ทางเรา
ก็ไม่สามารถเอาไปขายให้ใครได้
ก็
จะเป็นการเสียเวลาเสียแรงและเสียของโหเป็นไงพี่ช่างใส่ไปแบบฉิวๆเป็นตัวที่สองช่างรีบใส่ใบผ่านเสร็จเอาลุ่มลงกลางให้ลูกค้าดูที่แถมให้ก็ไม่ได้กระหลองกองเก้งนะด้ามไม้และกัน
โอ้ ต่อไป ที่ช่าง ดู เป็น
ยู วี ได้ดีสุดๆขาบอกว่าไหนลองยกบ้างสิเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริงๆก็แอบกระซิบบอกนะผ่านสงสัยไปสิบกว่าโลแล้วใหญ่สะใจสุดๆ
ลูก อายุ แต่ แค่ขอ ใหญ่
นี้ลูกค้าสั่งมาใส่กับโค้งสยามกับเครื่องเซตทีหนึ่งร้อยห้าห้า
ใช้ โอ้โห
วางเรียงรายเป็นหัวปลาสร้อยเลย
เห็นแบบ
นี้ก็ภูมิใจสุดๆ อู่ของเราเป็นอู่เล็กๆ
มี
ช่างอยู่ สามสี่ คนหนึ่งเราส่งได้สิบตัวเราก็ดีใจแล้วพี่ช่างกำลังอธิบายการใช้งานอยู่เราไม่ได้ไปเทสให้ลูกค้าดูต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจการใช้งานการดูแลรักษาโอเคเมื่อลูกค้าเข้าใจแล้วเราก็จะเดินทางกันต่อ
เดือน วันนี้ เพราะว่า เราต้อง โอ เรา
จะเดินทางไปส่งเครื่องลูกค้าอีกที่หนึ่งเครื่องของเราอยู่จังหวัดลพบุรีบุรีนี่มีอะไรนะ
ลูกค้า ลบ เดี๋ยว
เราจะไปดูลิงกัน
เรา
ขับผ่านมาเรื่อยๆว่าดินแถวนี้ดีมากๆสำหรับการเพาะปลูกจริงๆริมข้างทางเต็มไปด้วยดอกซากุระเมืองไทยจอดรถแล้วถ่ายรูปกลางถนนก็กลัวรถชนเหมือนกัน
สังเกต สำหรับ และ อยาก แต่
มาทำงานเหมือนมาเที่ยวเลยร้อนแดดหิวข้าวทุกรสชีวิตมันดูลำบากดีจริงๆ
สนุก ชาติ
ตอนนี้เราก็เข้าสู่ลพบุรีชัยบาดาลพัฒนานิคมขับไปอีกนิดเดียวก็ถึงบ้านลูกค้า
แล้ว เครื่อง
ลูกค้าเอาไปทำที่อู่ลูกค้า
เครื่อง
อาร์ ที ร้อยให้พี่ช่างฟิตใหม่เอาไปใช้ดึงน้ำ
สิบ ออกแบบ
สภาพเดิมไม่ต้องทำสีภายในใหม่กิฟเลย
แต่ ของทาง
อู่ใช้อะไรแท้เบิกศูนย์ประกันให้ลูกค้าไปหนึ่งปีเต็ม
และรับประกัน เครื่อง
มีปัญหาลูกค้าสามารถโทรหาพี่ช่างได้คว่ำจมน้ำดินเข้าเครื่องเราไม่มีรับประกันให้
เว้น ทางเรา แต่เรา
ก็จะดูแลให้เหมือนเดิมค้าท่านใดสนใจสั่งจองไถนาหกใบ
ลูก อ่านไทย หรืออยาก
จะซ่อมบำรุงเครื่องค้าสามารถโทรติดต่อสายตรงหาพี่ช่างได้เลยเบอร์
ลูกค้า ที่
ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด สอง สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง
สำหรับวันนี้
แอดมินก็พูดมาจนเหนื่อยแล้ว ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านลูกค้าที่ติดตามผลงานของทางอู่ขอบคุณมากๆค่ะ
และลูก ขอขอบ